สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ
ดีไหม
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องหมาป่วยกันนะครับ
มานี่มานี่
หน้าฝนนี้ พวกหมา พันธุ์จมูกสั้นนี่ครับ พันธุ์หน้าสั้นๆส่วนมากจะเป็นโรค ทางเดินหายใจนะเพราะมันชอบตากฝน ทีนี้ไปหาหมอก็แพงนะ ค่ายาหมาเนี่ย โชคดีมีความโชคดีอย่างหนึ่งที่ผม มีเพื่อนเป็น สัตวแพทย์นะครับ เขาได้นำมาว่า หมานี่ ถ้าป่วยเป็น อาการไอหรือติดเชื้อพวกนี้ ไอจามติดเชื้อ เขาบอกว่าให้ซื้อซัลฟานะครับที่เด็กทานนี่แหละ ซัลฟาน้ำ ครับก็ ดูตาม โดสมันนะครับ ถ้าในปริมาณของ ครับ5 มิลลิลิตรนี่ครับที่มันมีบรรจุ มันจะมีซัลฟาอยู่200 มิลลิกรัมนี่ต่อตัวยาที่5 มิลลิลิตร สำหรับหมาน้ำหนักของผมก็คือหมา7 กิโลกรัมนี่ จะใช้2 ซีซีนะครับ คือเราจะซื้อหลอดฉีดยานี่แหละ ใช้สลิงมาดูดแล้วก็มาป้อนมันนะครับ ใช้เวลา เช้าเย็นนะครับให้ทานเช้าเย็น เป็นเวลา 5-7 วันนะครับ ไอ้หน้าสั้นของผมนี่ไอ้หมาตัวนี้ลูกผสมมินิเจอร์กับปักนี่ ตอนนี้ผมให้ทานแค่5 วันก็อาการเหมือนจะหายแล้วนะเกือบจะหายดีแล้วก็คงป้อนให้ครบ7 วันนะครับ ก็คิดว่าคงน่าจะมีประโยชน์สำหรับ ผู้รักสัตว์นะครับเลี้ยงสุนัข <laughs> ซัลฟาน้ำ ที่บรรจุ 5 มิลลิลิตรนี่มีตัวซัลฟานี่200 มิลลิกรัม ถ้าสุนัข7 กิโลก็ใช้2 มิลลิลิตร เช้าเย็น ป้อนเช้าเย็นเป็นเวลา 5-7 วันนะครับก็ถ้าน้ำหนัก น้องหมาของท่านมากกว่านี้ก็ คำนวณเอาเองแล้วกันนะครับว่าใช้เท่าไหร่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ